ผมบอกแล้วมันต้องมีรอบที่สาม <laughs> คิดว่าจะชนะผมได้งั้นเหรอ แม่ฝันไปเถอะครับ อย่างต่ำก็เสมอแหละ ช้าไปดูซิ มันใครอ่ะ อ้าวนาอิฟ เจอตัวอะไรไม่เจอ เจอนาอิฟ เออแดดไปละ คงต้องไล่ไล่ให้เขาใช้ปลอกแขนไปเยอะๆก่อนนะ นี่เขาห่วงปลอกแขนอันสุดท้ายฮะ ก็เลยต้องตีไป อืม ฉันชักจะสนใจเจ้านั่นมาแล้วสิ ไป อ่าน่าเจอครับ เป็น Explorer เป็น โอ้โห โจอีกแล้ว โจ โจจะเจอผมจะตายคนแรกแบบนี้บ่อยเกินไปไม่ได้นะครับ อ้าว โอ้ นิ้วหลุด นิ้วหลุดหน้าจอจบละ นิ้วหลุดหน้าจอเดินออกมาไม่ทันฮะ โดนฮะ เสร็จ โอเค เสร็จไปหนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องเร็วเวอร์ เร็วมาก กระดิ่งไปครับ อือหือ โดนครับ แต่เขาช่วยทัน แย่ว่ะ เฮ้ยเขาโอ้สาบ มีนกมาด้วย มีนกมาด้วย โอ้โห ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับ ตีไม่ค่อยโดน ฮึบ โอ้ย โดนสาบฮะ อ้าว เรียบร้อย นัดมาโดนนะฮะ ข้ามกลับฮะ ข้ามกลับฮะ นี่ไงเรา อยากให้เขาเลือกโหมดแบนให้จังเลย แต่ว่าถ้าเขา ถ้าให้เขาเลือกเนี่ยเขาจะแบนอูฉางผมนะฮะ คือที่ผมอยากเล่นโหมดแบนคือปกติผมจะแบนนาอิฟนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ย ค้างเลย ลาก่อนนะโจ ตายคนแรกตลอดไป ฮึบ อืม เขาพับทันนะ อืม กระดิ่งซ้ำไป ติดไหม ติด <laughs> เรียบร้อยครับ คุณสวิต ไม่รอดหรอครับ โอเคครับ บิงไปเลยฮะ โอเค เขาฮิวกันอยู่นะ น่าจะ น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะ เหมือนพวกเขาเนี่ยจะนั่ง เหมือนโจเมื่อกี้ โจน่าจะเอานั่งช้ามานะ อืม กว่าจะโดนวะ จะไปทันไหมเนี่ย กระดิ่งไหมฮะ อือหือ โดนฮะเรียบร้อย อืม ตีซ้ำไป เครื่องเตรียมแล้วยังเนี่ย เครื่องเตรียมยัง นัดน่าจะมีสมบัติอยู่ครับ ตีไปฮะ โอ้ย เรียบร้อยครับ เครื่องจุด นัดเหมือน นัดมีสมบัติหรือเปล่า เพราะว่านัดเป็นคนไปช่วย เนาะ น่าจะมีนะ เขาน่าจะคอกันหรือไม่ก็อยู่ด้วยกันฮะ มันก็เลยจะยากที่จะเล่นอูฉาง งั้นเราลองเล่นแจ็คกันดูแล้วกันนะ น่าจะง่ายขึ้นแหละเวลาไล่เนี่ย เจอนายิบอีกแล้วนะ นายิบคนแรกอีกแล้วอ่ะ เจอใครไม่เจอให้เจอนายิบอะไรวะเนี่ย หาเครื่องสั่นก่อนครับ เครื่องระเบิดในนั้นนะผมไม่ไปดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็น หุ่นแน่ๆผมว่าน่าจะเป็นหุ่น ขอหนึ่งทีเพื่อสร้างแผลหน่อย โอเค บอกเลยถ้าฮิวเนี่ย <laughs> ฮิวบอกเลยว่าช้าจัดครับ หาเครื่องสั่นครับ ไปเครื่องนั้นนะ จะเจอใครเอ่ย คุณสวีทนะฮะ mechanic เอ๊ะเอ๊ะ Explorer อยู่นี่นะ โจอีกแล้วนะแก อีกแล้วนะแกน่ะ แกอีกแล้วนะโจ แกอีกแล้วนะ ตีหมอกทะลุไปครับ อืมโดนนะ แกอีกแล้วนะ แกอีกแล้วนะ โดนแน่ โดนแน่ ข้ามมาครับ ไม้นี่ไม่พับ พับไม้หน้าแน่นอนครับ อืม มีนกไหมมีนกด้วยนะ ตีไปก่อนครับ ไม้นี้จะพับไหม ไม่พับครับ เรียบร้อยโดนกันจะเจ็ดสองงั้นเหรอ อืม อีกแล้ว เขาหลบหมอกนะ เขาอยากให้โดนเล็บแหละ เขาอยากให้โดนเล็บมากกว่าหมอก เป็นเรื่องปกติ แล้วคือหุ่นอยู่ข้างในไง เอาคุณสวิต ตีครับ อืม เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ น่าจะ โอเค น่าจะไม่มีใครมาช่วยได้แล้วครับ บอกเลยว่านาอิฟก็อยู่ไกลเกินไปครับ <laughs> วืดครับ หมอกไปครับ อืม เรียบร้อย เอาหน้าเข้ามายัดใส่หมอกเลยนะ อยากจะให้โดนเล็บมากๆใช่ไหม เก็บหุ่นก่อนครับ อืม โอเค เสียหุ่นแล้วฮะ เหลือหนึ่งเครื่อง เครื่องไวเวอร์เลย คงต้องยัดแล้วแหละ อืม ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป โอเค แจกแผลครับ บอกเลยว่าสวิตช์ปั่นไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะหมอกพร้อมแล้วครับ ตีไปครับ อืม เรียบร้อยนะโดน โอเคครับ ปล่อยให้เขาตายอย่างช้าๆฮะ ตายอย่างช้าๆ อ้าวสวัสดีคุณสวิตอยู่ตรงนี้เหรอ อืม อืม ไม่โดน เอาเวลาไหนมาฮิวกันเนี่ย โอ้ติดไม้ ติดต้นไม้ อะอะไร อะไร <laughs> วนอยู่ทำไม วนอยู่เงี้ยยืนนิ่งตีเลย คือแจ็คมันจะแน่นอนแบบนี้แหละ มันจะแน่นอนเนี่ยคือแบบ โดนหมอก ไม่โดนหมอกไม่ก็โดนเล็บอะอะไรประมาณนั้นนะครับ คุณมาล้มผิดที่แล้ว ตรงนี้มันมีห้องวี <laughs> ทำตัวตามสบายเลยนะครับ ผมคิดตังฟรี ถ้าจะตัดผมน่ะ เขาอยู่นั่นครับ โอเคปาหมอกไป โดนด้วย อะไรจะแม่นขนาดนี้เนี่ย เครื่องนั้นครับไปเลย <laughs> เรียบร้อยครับ ยังไงก็ไม่รอดนะ นอกเว้นแต่มันจะมีนกนะ <laughs> ไม่โดน อะไรวะ ไม่โดนครับ โอเคครับ เดินไล่ธรรมดาธรรมดาครับ ตบไปเรียบร้อยครับ ผมเป็นฝ่ายชนะนะ ไหนดูซิถ้ารวมซีรีส์ <laughs> รวมซีรีส์ใครจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ย โอเค ขอเอาอูฉางใหม่นะครับ รอบนี้เอาซ้ายไปนะ ก็ teleport ไปได้แล้วกัน นะว่าให้ รถมันจะมาวิ่งอะไรตอนนี้เนี่ย โถ โอเคนะฮะ เราพร้อมแล้วนะ สำหรับการแก้ตัวอูฉางนะ ฉันเชื่อยังเชื่อมั่นในอูฉางเอาแล้วคงต้องเอาจริงแล้วล่ะครับเพราะว่าด้วยความที่ perk มันเป็น perk ซ้ายนะมันแล้วมันก็ไม่ใช่ blink ด้วย ก็ ก็ต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะ เขาอยู่ตรงนี้ใครใครไม่รู้นะ ช่างไปเถอะ นะครับ เครื่องสั่นเป็นเจ้าเท่าเลยตรงนั้นนะไป เอาเจอใครไม่เจอเจอนาอีฟอีกแล้วโอ้โหแย่ว่ะทำไมต้องนาอีฟวะ หาตัวอื่นก่อนครับ โอเคครับของเราเป็น perk ซ้ายพังไม้ไวนะฮะ ก็เลยจะสะดวกกับการพังไม้ซะหน่อย กระดิ่งไปครับ โดนนะฮะ ตีไปเรียบร้อยฮะสามร้อยสิบองศา หรือว่าไม่ถึงวะ ช่างมันเถอะ ไล่ต่อครับ โอเคสลับเลยฮะ ตามไปครับ ได้อยู่ปะเนี่ย สาบมาฮะ ตีไปไม่โดนมันกระตุกกระตุกอะไรเอ่ย กระตุกอะไรเนี่ย เก็บไปครับ อืมโดนสาบขัดฮะ ไม่ธรรมดาฮะ อีกรอบ <coughs> เรียบร้อยฮะ พับไม้เยอะแบบนี้ผมชอบ <laughs> ฟาร์มไม้ยาวๆฮะ บอกเลยว่าจะไม่มีไม้ให้เล่นกันเลย ไปป่วนเครื่องก่อนฮะ ไหนๆก็เอา teleport มาละป่วนเครื่องซะหน่อยแล้วกัน อ่าง้างไปครับเรียบร้อยฮะตีทะลุ นะ อ้าวมีคนไปช่วยแล้วครับ โอ้โห อ้าวคุณสวิตเสนอหน้ามาทำไมครับ เสนอหน้าเหรอครับคุณสวิตตีไปก่อนฮะ เรายังไม่เอาจริงจัง ลองชาร์จลงไปก่อนนะตรงนั้นมีเครื่องสั่นมากสั่นมากๆไปฮะฟึบอ้าวเรียบร้อยนัดอยู่นี่นี่ โอ้มีคำสาปขั้นสามด้วยครับอันตรายมากเลยนะ ถ้าเขาช่วยได้เนี่ยบอกเลยอันตรายมากครับ กว่าจะจับนัดได้อีกทีเนี่ยก็น่าจะยากนะเพราะเขามีคำสาปขั้นสามป้องกันตัว <laughs> ผมเห็นละแต่แกล้งเป็นไม่เห็นครับ ไป เรียบร้อยติดไหมติดเรียบร้อยนัดตายฮะโอเคตอนนี้ถือว่าทำเกมได้ดีฮะ เครื่องนั้นหยุดสั่นไหมยังไม่หยุดสั่นครับผมชาร์จนานเกินไป น่าจะเลยแหละนั่นไง สวีทนะฮะ เขายังไม่ข้ามนะครับเขาอ้อม โอเค พับมาฮะ พังไป พับมาเราก็พังฮะอ้าว คุณครับ ทำไมไม่เข้าไม้นั้นวะ อ้าวเรียบร้อยอ้าวเทเลอร์ค้างเลย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยคุณสวีท เราจะโคตรโซนอภิมหาของการโซนที่โหดที่สุดในโลก แต่ไซฟอนไม่ติดครับช่างมันเถอะตีไปฮะ ตอนนี้เขาไปช่วยไม่ได้นะ มันไกลไปนิดนึง แต่โจน่าจะมาช่วยได้แหละ ทีมแมลงมาแล้วฮะ นั่นไงอยู่นั่นน่ะ ทำไงดีนะ ฮะ ช่วยไหม เอาเรียบร้อยครับ โดนนะโดนแน่นอนนะ อืมอืมอืมอืด ลืมว่าตัวเองเอา teleport มา เมื่อกี้นึกว่าเป็น blink ก็โถเว้ย ใครนะนั่นใคร โจฮะ กระดิ่งไป ตกแมลงฮะ ตบไปทีเรียบร้อยครับติดนะ อยากทำ combo นะ แต่มันเสียเวลา นี่ ดูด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 เอาไม่ดูดแล้วเนี่ยข้ามมาแบบนี้ก็เสร็จสิครับคุณสวิตนี่ไงเราเรียบร้อยนะครับเฟสสุดท้ายแล้วนะคุณสวิตลาก่อนนะครับ เซอร์ไพรส์ นี่ไงโอ้โห เอาไม้นะกลางไม้โอ้โหเด็กดีไม่ไม่มาพับด้วยไม่พับด้วยเด็กดีเกินอีกามันบินอยู่แถวๆเนี้ยแล้วมันเพิ่งกลับมาอ่าเห็นแล้ว โอเคไป เรียบร้อยครับเจอนะ ง้างไม่ต้องง้างละ กะจะง้างซะหน่อยที่รักที่รักต้องมาเห็นเขาเล่นเกชาไว้ว่ามันเดือขนาดไหน เออตรงนี้คือใครครับเนี่ย หุ่นหุ่น mechanic นี่ตีไปครับเหมือน <laughs> เมื่อกี้สวิตบังคับหุ่นนะครับเลยหุ่นเลยไม่โดน Terror Shock โอเคเจ้าตัวอยู่นั่นนะ tele ไปครับ ปุ๊บอ้าวหุ่นอีกแล้ว <laughs> รอบนี้ Terror นะฮะ โอ้เสียดายเลย <laughs> คุณสวิตไม่มีหุ่นแล้ว ใครครับ พุ่งไป ใครครับเนี่ย คือใครเอ่ย ส่งเสียงบอกหน่อย ใครครับเนี่ย ใครครับ ใครวะ เอาคุณสวีทนะตีไปครับเอาโดนเฉยอ่ะโดนเฉย เอาดิรอได้นะครับรอได้นะ รอจนกว่าเวลานกจะหมดอ่ะรอได้นะ รอได้ทั้งวันฮะ ทั้งวันอ่ะไม่ซีฮะเกชาครับ พุ่งมาครับนกน่าจะใกล้หมดแล้วแหละ <laughs> หมดหมดแล้วแหละ <laughs> ยังไงดีเนี่ย ยังไงดีเนี่ย เอาคุณสวิตฮัลโหลเอ้า ฮัลโหลเอง ฮัลโหลตัวเองเหมือนกันนะ อะไรครับเนี่ย อย่างนี้ก็ไม่ได้ป่ะไม่ได้ป่ะคุณสวีทสเต็ปฟอลเก้าอี้พื้นฐานครับ <laughs> แต่กูเล่นไม่เป็นอะ นี่ไงล่ะครับ Terror Shock <laughs> เรียบร้อยนะครับนัดนะ อันนี้คือสาวๆทุกคนเลยใช่ป่ะเป็นผู้หญิงหมดทุกคนเลยใช่ป่ะอันนี้ไม่แน่ใจ นี่ตีไม่ทัน พุ่งมาฮะทำ Terror Shock ได้ไหมเนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ ตีไปครับ โคตรอยากตีคุณสวีทเลยแต่ว่าทำไม่ได้นะถ้าทำไปเนี่ยมีหวังนัดดิ้นหลุดแน่นอน เขาอยู่ไหนไม่รู้อะผมหาไม่เจอเนี่ย คุณสวีทอยู่ไหนวะ นั่นคุณสวีทใช่ปะ ทำไม ทำไมมัน คุณสวีทหลุดเหรอ งั้นเราปล่อยเขาไปแล้วกัน เอานายยิบแทนนะ ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงอีกาหายคุณสวีทไม่ได้หลุด <laughs> แย่ว่ะโอเคครับจบแบบเสมอนะโอเคคลิปนี้น่าจะอัดแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดี
Faster when you're older, so don't close your eyes and come back when it's over. Young hearts, leave it all, leave it all behind. And I already told you, I'm here to stay. Hell or high water, I'll find a way. And I won't give up if I don't get paid. And I'll do it.